หมาหลงไหมครับพี่น้องครับ แล่นน้ำก้นมาเบิ่งดูครับโอ้ยเฮ็ดจังไดบาดนี้ครับอีตนแห้งแม่เบิ่งดูพี่น้องครับ
จั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ
อุ้ยไปเลี้ยงไหนอยู่บ้านก็หลายตัวล่ะ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะไม่อีตนแห้งแท้เนาะบาดนี้เนาะ ไว้ไว้ไหนลูกหล่ะ มาหยังก่อคือบ่อยู่วัดหม่องเก่าหั่นลูกมานี่ดู สิไปไสอย่าไปอย่าไปอย่าไป เมื่อยบ่บัดนี้แล่นมาไกลๆนะ นะ เห็นบ่บัดนี้ กูได้สิไปได้ เอาขึ้นไว้หม่องเก่าอีกว่าบัดนี้ เบิ่งดูบัดนี้พี่น้องครับ เมื่อบ่ได้แล้วอยู่บ้านก็หลายตัวแล้วเลี้ยงบ่ไหวแล้วลูกเอ้ย หมาแม่ซ้ำหลังอ่านอย่างดีอยู่วัดนี่นะอีหลามันจังบ่อึดแนวอยู่แนวกินลูกบ่ต้องเมื่อเด้ออยู่นี่เด้อลูกเด้อ นี่บ่อยู่นี่ล่ะบ่ต้องเมื่อน้ำดอก เลี้ยงบ่ไหวแล้วลูกเอ้ย เอาบาดนี้ปานเรื่องกันมาเป็นปีแล้วอีพ่อกูบาดนี้ โอ้
อืม เงิน
โอ้พุ่นน่ะ
นอนใต้รถ
นอนใต้กองรถอีกอีพ่อกูบาดนี่ เพราะว่าเจ้ามาอยู่นี่เจ้าอยู่ถึงหมองแล้วอยู่วัดเนี่ยบ่อึดแนวอยู่ในกินดอก
แม่นจั่งใดเพิ่นก็เลี้ยงคือเก่า
อืม นี่นี่นี่คือทางนี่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 ไปนี่ก็เป็นแม่นทางเขาวัดอันอันอันนี้ก็แม่นทางเขาวัด เอาซั่นละนี่ล่ะ เดี๋ยวพ่อสิเมื่อก็เด้อลูกเด้ออยู่นี่ล่ะเด้ออยู่อยู่กับหลวงพ่อเด้อลูกเด้อบ่อย่าแล่นนำเด้อ
บ่มีฮอดขนมบ่มีฮอด
เออโอ้ยขนมก็บ่มีให้กินแล้วเนี่ยอย่าแล่นนำเด้อลูกเด้ออยู่นี่เด้อ เข้าใจบ่ โอเครู้เรื่อง ตวนได้วันนี้ <laughs> เบิ่งดู
อีโตนบ่ได้คนก็สิกลับบัดนี้
<laughs> เฮาบอกสิเมื่อบ้านเฮาได้บัดนี้ อยู่นี่ถือต้องแล้วล่ะไปอยู่นำหลวงพ่อเด้อลูกเด้อ <laughs> เบิ่งดู แล่นพุ่นน่ะแล่นมาแล้วพุ่นน่ะไกลๆพุ่นน่ะบ้านนี้ห้ามแล่นนำอีกเด้ เอาเมื่อนั้นนะครับหมามันแล่นนำก้นรถอีตัวมันแหมหมาไผบัว
ครับ
แล้วเราขยะเอามาปล่อยเนี่ย
เออ
เอามาตัวเดียวบ่
มีสองตัวตัวตัวแดงหันบ่เห็นเมื่อเช้านี่ผมเห็นอยู่แต่ว่าตอนนี้มันแล่นนำก้นรถผม
ไปสตีนมาไปไปลูกไป
เออไปเมื่อน้ำแม่เด้อบัดนี้
โอ้ยอันนั้นผู้นั้นขยะเอามาปล่อยมัน
พ่อโอ้ยอ้าพ่อกับแม่ใจบุญแล้วครับพี่น้องครับมานี่นี่ครับ
โอ๊ย
อ่าแม่เราสิเอาไปเอาไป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 ไว้หมองเก่าหรือแม่จะเอาไปเลี้ยงครับเนี่ย
เพราะว่าอันมันมาสามตัวอยู่ฝั่งนั้นคุณนะคะ
ครับผม
เหลือตัวเดียว
มันแล่นนำตอนแล่นนั้นแล่นนำบัดนี้เขาจะไปเอาอันนี้
ครับ
อืม
แล้วก็เลยว่ามันแล่นติ้วทั้งสองตัวข้ามฝั่งอะ
เออที่แรกเห็นสองตัวมื้อเช้านี่
เออมาเช้าเห็นสองตัวแดงกับดำ
ข้ามสะพานมันตามก้นแล้ว
อัน อันเพิ่นจกถ่านอยู่นะเพิ่นไล่อยู่มื้อเช้าเนี่ย
ตามก้นแล้วเขาเลยว่าอย่ามาอย่ามานำว่าสั้นว่าน่ะ
เอาแม่เอามือน้ำในตัวแม่
เออเดี๋ยวจะเอามาน้ำหรอก
ครับเพราะว่าผมก็อยู่บ้านก็หลายตัวนะครับแม่ครับ
คันเขาสิเอาไปเลี้ยงเขาจังไดเขาก็หลายโตเขาจะเอาไปไว้เมืองเก่า
เอาไปหมองเก่าครับ
มันจะอยู่บ่ฮะ
อยู่อยู่หรอครับเอาเอาเอานั่งนั่งไปครับคุณแม่เด้อลูกเด้อ
อ่ะลงแล้วเนาะอันนี้นี่นะ นั่งอยู่นี่นะลูกนะ
เออไปครับคุณแม่เด้อ
อืม รู้จักความเนาะ พู้นน่ะ
เออไปคุณแม่ผมฝากนะแม่นะครับผมไม่ตวนมัน
เออมันเล่นสองเออได้ได้จ้าจ้าจ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณครับ
เป็นหยังจ้า
ครับ
มันสิเล่นนำเฮาไปพุ่นละนั่งลงนี่ลูกแม่จะเอาไปนะ
เออ เออ
โอ้มันมีอยู่สองตัว
ไปแม่ลองลองลองขับไปรู้มันที
เออยังไง
โดดบ่บ่โดดหรอกมั้ง
ที่โดดบ่ล่ะเหรอ เจ้าเสียใส่ไปล่ะ
ผมมาบ่โดดหรอกแม่
นั่งลงด้วยลูกนะ
ลองลองลองขับมันก่อนแม่ เออขั้นขั้นขั้นโดดก็จะ
อันมันแล่นมานี่แล่นมาสองโตเขาก็เลยว่าอยู่
ครับ
ครับ
นี่มึงจะแล่นมาเขาว่านะ
เออ
เขาสิไปอันบ้านไกลว่าซั่นโอ้มันแล่นมาที่บอกค่ะ
ผมไปวัดบันเทือนมาครับ
โอ้จ้าจ้า
ก็เลยกำลังสิเมื่อ
เขาเลยว่าผู้ใดเนาะเอามาปล่อยมันว่าซั่น
นั่นแล้ว มื้อเช้าเห็นอยู่หน้าว่าสองตัวครับ
โอ้มันนี่มันนำก้นมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
ครับครับ
โอ้
ไปครับแม่ครับเดี๋ยว
จ้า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 ไปบ่เป็นหยังเกี่ยวเอามันไป
ครับ
ครับ
ดอกจ้า
ครับ
อ๋อไปบ้านนี้
โดนมัน จ้าจ้าไปขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ ครับผม ไปเด้อน้องหมาเด้อ
ไปเด้ออย่าไปเด้อ
บ๊ายบาย
อย่ากระโดดนะ
โชคดีห้ามโดดรถนะถ้าโดดแล้วเราเจ็บนะ
นอนลงนอนลงนะ
เดี๋ยว บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>